กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆ เนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทพี่น้อง ยามเช้าๆ วันนี้ก็เฮาก็จะมาหลกกล้าพี่น้อง ยังบ่มีน้ำดำพี่น้องเอ้ย หลกประมาณซอยๆ เฮาก็สิใส่จักรจูบน้ำเอามาแต่ห้วยพี่น้อง ตอนนี้เฮามาเบิ่งหลกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย หลกกล้า หลกกล้าพี่น้อง นี่กล้าเฮา หลกก็ยากยากพี่น้อง มันบ่มีน้ำแล้วมันจะมันเป็นอะไร มันแข็ง ดึงยากเนาะพี่น้อง ก็ยังหลายตาเติบเด้อพี่น้อง นี่ก็แม่น หลกบ่แล้วแต่ละตาบ่แล้วดอกพี่น้อง มันหยาบ แต่ได้ง่ายเฮาก็เอาเนาะ แม่นหมดพี่น้องเอ้ย อยู่ก็แม่นตาบักใหญ่เลยนี่ ตาหนึ่ง สอง สาม สี่ตา ยังอีกสี่ตาพี่น้อง มาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หลกกล้านำกันนะพี่น้องเด้อ หลกกล้าแต่เช้าๆ พี่น้อง บ่มีน้ำดำมานี่ ก็เลยหลกกล้าเนาะ เอาก็ตื่นนอนพี่น้อง ปวดหลังเลยเมื่อคืน ดำนาช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ยาก ดำนาอยู่พี่น้องเอ้ย คนบ่หลายเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป เหมาดำนาเนาะ ดำนาสามคนพี่น้อง หลกไว้ดำมื้ออื่นพี่น้อง มาหลกมื้อมื้อนี่ ก็หลกยาก มันหยาบพี่น้อง มันแน่น ดินบ่ค่อยมีน้ำเนาะ มันแข็ง หลกเทื่อละเส้นสองเส้น ยามใดสิได้เนาะพี่น้อง หลกตอนบ่ายๆ เฮาก็จะไปจูบน้ำมาไว้ใส่ไฮ่นา ตอนค่ำๆ เฮาก็สิไปไถไว้ มื้ออื่นเฮาดำหมดมื้อพี่น้อง หญ้าก็หลายเพราะหญ้า มาหลกซ่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ หลกกล้าซ่อยบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้ก็ดีนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปดอก พี่น้องลืมกันแล้วบ่ บ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย ยากแฮง ยากนำลูก น้องนำโชคเนาะ ขึ้นมาพัดจักเฮ็ดกินเฮ็ดหยังมันยาก คนบ่หลาย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ คิดแต่ว่าหลกเฮิงๆ ก็ได้ฮอดมัดนะพี่น้องเอ้ย กำหนึ่งก็ยังบ่ได้ กล้ายากแฮง หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย หญ้าก็บ่หญ้า หญ้าหลายขนาด หลกถ่าสาวการ์ตูนนะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังบ่ลงมา หลกเทื่อละเส้นสองเส้นยามใดสิได้เนาะพี่น้อง ขาด หลกกล้านำกันนะพี่น้องเด้อ สองเทื่อหลกเลย ยังบ่ได้ฮอดห้ามัดพี่น้อง สาวการ์ตูนก็เมาอย่างเดือดเลย หลกมาได้สามมัดพี่น้อง คราวเดียวนะ เร็วมากเลย ฮะ หยัง นั่นสิ ไวโพด
ไวก็ไวนะ
หลกก็ขาดเป็นแถวไป
ขาดไปโลดนะ จั่งได้ไว ได้ขาดกะทิ
มันก็สิขาดหมดเลยนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่สบายดีปะ
ลกก้าซะกันนะพี่น้องเด้อ
บ่สบายดีปานใดพี่น้อง น้ำก็บ่มีดำ
ดำหน้ากับบ่มีน้ำ
กล้าก็ลกยาก เฮ็ดก็จะเฮ็ดลำบากพี่น้อง
เฮ็ดหน้าปีนี้ลำบากกว่าทุกปีขนาดนี้รอ
ปีใดก็ลำบากคือเก่าเฮ็ดนาเนาะไปพี่น้องไปแบบมันง่ายสบาย
คันปีได้ฝนตกกับใครแน่อันนี้ฝนกับบ่ตก เดี๋ยวบงลกกาก็จนมือหยาบมือโพง
ฝนบ่ตกคือสิมีน้ำดำเนาะ
จูบอย่างเดียว
จุ ก็น้ำฝนคือเก่าแหล้ว
มื้อนี้เฮาบ่ดำพี่น้องเอ้ย ลกกาบ่ได้มันยากลกกาซะก่อนมื้ออื่นเฮาจังสิดำ ดำหน้ามาหามื้อนะบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้นะ
ช่วงดำนานี่
ยากพี่น้องยากลูกน้อย ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาสิลงคลิป
ยากลูกน้อยว่าเลยยากดำนาก็ว่ากว่า
ยากลูกน้อยนำเนาะ ลูกน้อยก็ยากดำนาก็ยากพี่น้องเอ้ยคนบ่หลาย สองสามคนดำ ก็มีเวลาลงคลิป ขึ้นมาเที่ยงกะ ข้าวแล้วก็ลงลกก้าเลยพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้พักผ่อนช่วงนี้ เบิ่งหน้าก็ฮู้ว่าจ้อยส่ำใดตาฝนก็ว่างนอนก็บ่ค่อยอิ่มตื่นแต่ตี 4ตี 3พู้น ช่วงนี้ลำบากพี่น้อง แล้วการ์ตูนก็เมาอย่างดีเดือดเลยการ์ตูนโอ้ย การ์ตูนเอ้ย
เมาเลยเนาะ
เจ้าสิพาไปไส
ข้าวมันได้หลายมือมันสีดำละลาย เอาตอกไม่ค่อยนะเว้ย
ลงมาเลยสามมัดเลยพี่น้องไอ้สาวการ์ตูน กันหูแบบนี้
เว่าเป็นเขาก็ได้ซองพี่น้อง
กันหูแบบนี้ลงมาไวๆดอก
ยังบ่หูอยู่บ่
บ่ซ่านะ
เขาก็ไหวของข่อยคู่มือเนาะพี่น้องเอ้ย มือได้เขาบ่ไหว ไหวทุกอย่างเลยครับการ์ตูน ไว้ทุกอย่างเก่งทุกเรื่อง
ไว้ไปหมด
ก็ยังอยู่นี่ละ กล้าสันๆพี่น้องเบิ่งแตะมัดกล้าก็หู สันดีแล้ว
มัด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  มัดก้า
โอ้จังหวัดก็ได้ลกแล้วนะ
จะได้ส่งมาจะลงมานี่ สมมุติว่าเลยเนาะ ไปลงมาเติมนี่ก็สี่ห้ามัด
เพิ่นลงมาแต่เช้าพุ่นพี่น้องเพิ่นน่ะ
สี่ห้ามัด
ตั้งแต่ตี 5
ลบก้าบ่ไหว
เขาก็ได้กล้าหามัดซักการ์ตูนเพื่อสิหนึ่งข้าวสุก แล้วก็ตำแจ่วแมงดาไว้มื้อนี้ ได้แมงดาตัวเดียวตำ จ้ะ ลูกชายก็ตื่นล่ะ เตะทวนๆอยู่ง่ายสิพี่น้องว่าเลยล่ะ
บ่มีน้ำมันก็ทนๆ ต้องเข้ากุ้มๆ นะ บ่มีกล้า บ่มีน้ำสิแช่กล้าพี่น้องเอ้ย
บ่ดีกะ
หลกแล้วก็บ่มีน้ำสิแช่กล้าอีกแล้วบัดนี้ ยากข่อยอีกแล้วบัดนี้
จูบ
ยังสิได้เอาจักรไปจูบอยู่ห้วยมาพี่น้องเอ้ย น้ำห้วย น้ำห้วยก็บ่หลายดอกพี่น้อง
มันลงอยู่เนาะ
แม่น ถ้ามันไหลตลอดไคอยู่ มันไหลอยู่บ่ มันบ่ค่อยไหลเนาะ มันแห้งเลย เป็นวังเลย
เป็นวังเลย
ไปก่อนพี่น้อง